ครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูผลงานนะครับ เดี๋ยวก่อนดูผลงานดูพื้นที่หมายก่อนครับ ตรงนี้ นี่เราได้เคลียร์ขยะ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ขยะ ที่เอามาเองด้วยแล้วก็ที่เก็บแถวนี้ด้วยนะครับ โดยรอบนะครับ เอาไปทิ้งที่บ้านนะครับ ขวดเขิดเก็บ เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับ ดูครับพื้นที่นะครับ คลองคลองเจ้าคลองเจ้า ไม้ต้นไม้ต้นเดียวครับ กับสายไฟสามเส้น เด็ดครับหมายนี้ ดูครับตรงนี้เคลียร์พื้นที่เปิดหมายใหม่ เป็นหน้ากว้างให้เรียบร้อยนะครับ ทีมงานเชฟ
เชฟสายร้อน
เชฟสายหลอน
หายมือหนามากเขาอยู่
<laughs>
รถตำรวจมา
ก็มีตัวนะครับไซส์ดีนะครับนะครับ ปลาไซส์สวยอยู่ครับ คลองเจ้าคลองเจ้า เดี๋ยวจะให้ดูปลานะครับ อ่าดูปลาหน่อย
เนี่ย
นี่ นี่ปลาของนายนนะครับ โอ้ดูตัวครับ
สวย
โอ้ไม่เล็กเลยนะครับ ดูไซส์ปลาครับ ตกที่นี่นะครับของจริงครับ
ไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีหมกครับ ตกสด หลุดเยอะครับปรับปรับเปลี่ยนแผนได้ก็เที่ยงจะบ่ายแล้ว อันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูถุงต่อไปครับ เอาลงก่อนอึ๊ส
เจ้าเจ้าจะเบิ่งสูงไปตันนะ
เบิ่งดู <laughs> นี่ครับ
ถุงต่อไปคัดไซส์
น้าอย่างนั้นน่ะชื่อยังก่อนนี่ น้ายังก่อนน้าน้าเติ้ลป่ะ ดูครับฝีมือฝีมือ
ถุงนี้คัดไซส์
เขาไม่เน้นไซส์เขาเน้นจำนวน
ทุก <laughs> ตรงนี้เน้นจำนวนครับ นี่ <laughs> ของแท้ครับสดๆครับเอ้ยได้อยู่ ได้อยู่นี่แดดเดียวทอดกรอบ
โอ้ยต้มไปก็หกเจ็ดตัวนะ
สวย พูดน่ะ <laughs> แม่นี่หลีเลยต้มไปอีกนะ
ไม่คุย
<laughs> เออใช่ถุงนี้เอาไปต้มถุงนี้เอาไปต้มแล้วครับ
ต้มกินแล้วมื้อเที่ยง
ถุงผมไม่ได้เอาสักตัวถุงผมไม่ได้เอาออกต้มซ้ำ <laughs> หมานหมานกันทั่วหน้าครับวันนี้มามาดูถุงของผมครับ
ใส่ใส่มินิ
ไม่เน้นไซส์เน้นจำนวน
<laughs>
ได้ได้กี่ตัวก็นับแต้มหนึ่ง ตัวใหญ่ก็แต้มหนึ่ง
นี่ถุงหนึ่ง เป็นหน้าดินนะครับคนละสามสี่หลังนี่ครับ
สวย
โอ้ สวยอยู่ ดูครับไซส์ปลาครับนี่ดูเลยครับนี่ ฝ่ามือผมเลยนะครับ สามตัวโลกว่านะครับ นี่นะครับนี่ไซส์สวยสามสี่ห้าตัวอยู่ ได้อยู่นะครับ
มาให้ดู
หมานหมานครับ
เที่ยวกันบอก
ไม่บอกหมายนะครับ ของเจ้าครับไม่บอก ต้นไม้ต้นเดียวหาเองนะครับ
เอากำลังเอาปลาขึ้นกำลังปลาขึ้น
เฮ้ยโดนบ่
โดนโดนโดน
โดนโดนแล้วครับ ดูนายยนโดนปลาแล้วนะครับ สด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  ตอนนี้ก็ นี่นะครับ เวลา สิบสี่เอ้ยสิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ไปทอด
โอ้นี่ใส่ทอดใส่ทอด <laughs> ได้อยู่ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังไหน
โอ้นี่นี่นี่
นี่ของแท้เอาฝั่งนี้ก็เอาครับนี่ครับ
อีสานเลยทีเดียว
นี่เลยครับปีศาจสุราครับ <laughs> ปีศาจสุราแต่ไม่กินสุรา
โจ
สวยไหม เฮ้ยมีโยกมีโยกอยู่ตะเพียนป่ะ
โอ้มุด มุดมาเลยอ่ะ
มาแล้วครับสวยอยู่นะครับ โอ้โห แหลมเลย นี่นะครับ พิจารณาเองนะครับไม่บอกหมายนะครับของเจ้า ตรงนี้เลยครับ
เลิกเลิกตักเดินไปถึงแล้วก็ที่เกาะ ก็เลิกแบบก็ออกมาไม่ได้
หมายสวยๆปลาสวยๆ โอเคสวัสดีครับ